JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ใกล้ทะเลด้วยค่ะ สามารถซื้อไว้เป็นบ้านพักต่างอากาศได้เลยนะคะ ไว้ไปเที่ยวทะเลค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด 83 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้หาดเจ้าสำราญ หาดหัวตาล จังหวัดเพชรบุรีนะคะ บ้าน2ชั้นค่ะ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องโถง 1 ห้องครัว มีแอร์ 3 ตัวค่ะ พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ อยู่ในโครงการ Lake and Hill บ้านสวนริมน้ำนะคะ และภายในโครงการนี้นะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองเพชรค่ะทุกท่านเดินทางสะดวกใช้เวลา 20 นาทีถึงตัวเมืองเพชรเลยนะคะ จะซื้อไว้สำหรับทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้ อยู่อาศัยก็ดี หรือปล่อยเช่าก็ได้นะคะ แปลงนี้ยังมาด้วยราคาที่ต่ำกว่าประเมินด้วยค่ะ 1,800,000 บาท บ้านพร้อมที่ดิน 83 ตารางวา จังหวัดเพชรบุรีนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมนัดชมพื้นที่ค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ โทรคุยเจรจากันโดยตรงค่ะ และอย่าลืมนัดหมายล่วงหน้ากันด้วยเพื่อความสะดวกนะคะ สวัสดีค่ะ